มี เอฟ ซี ครูดาโทรมาบอกว่าครูดาขาหนูอ่ะเป็นรถเก๋ง รถชนกับรถรถอีกคันหนึ่งชนซึ่งรถอีกคันหนึ่งชนรถหนูแล้วหนีหนีก่อนตอนแรกหนีแล้วคนที่ขับรถมาชนแล้วหนีเป็นตำรวจด้วย เป็นตำรวจขับรถชนพลเมืองแล้วหนีโอเลิศนะคะน่าจะจับฉลากมานะ <laughs> จับฉลากมาเหรอคะ ตำแหน่งนี้ท่านได้แต่ไหนมา <laughs> จับฉลากมาหรือเปล่านะคะเป็นตำรวจ ขับรถชน เอฟ ซี ครูดาแล้วหนี ปรากฏว่าก็มีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็ตามตัวจนพบรู้ว่าเป็นตำรวจ ทีนี้ประเด็นคือรถคันนั้นก็มีพรบนะคะมีประกันชั้นสองบวกคันนั้นอะมีประกันทุกอย่างครบถ้วน ก็ไม่รู้ว่าจะหนีทำไม ปรากฏว่าสืบไปสืบมาคุยนัดกันประมาณสองครั้งที่โรงพักคนที่ขับที่เป็นตำรวจที่ชน เอฟ ซี ครูดาแล้วหนีอ่ะไม่ใช่เจ้าของรถ ไปยืมรถคุณป้าเนี่ยมนุษย์ป้าคนนี้ค่ะ ขับ แล้วเอาไปชนคนอื่นแล้วก็หนีตอนแรก ทั้งๆตัวเองเป็นตำรวจนะรู้กระบวนการอยู่ก็ไม่รู้หรือเปล่าว่าเมาไม่เมาเมาหรืออะไรใดๆหรือเปล่าก็มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเมานะคะเพราะว่าตำรวจไม่รู้เรื่องเป็นไปไม่ได้อาจจะไปตั้งหลักก่อนอะไรแบบนี้นะคะอืมอันนั้นก็ไม่ว่ากัน เขาอาจจะเมาไม่ครูดาหรืออะไรใดๆครูดาบอก ไม่เป็นไรค่ะเรื่องนั้น เมาไม่เมาเราไม่ใช่ประเด็น เราเรียกร้องมูลละเมิดไปหนูเรียกร้องไปเท่าไหร่หนูเรียกร้องไปประมาณสองแสนกว่าบาทค่ะครูดา นะคะหนูเขียนเรียกร้องตามที่เอ่อดูจากในคลิปครูดาแล้วก็พี่ๆที่เขารีวิวกัน แล้วเขาเมาเขาอะไรโอ้เมาไม่ต้องไปไปสนใจหรอกค่ะ เพราะถ้าเดี๋ยวไปจี้เรื่องเมาเยอะๆเนี่ยมันจะส่งผลถ้า ประกันฝั่งนั้นเขารู้ว่าคนขับอะเมา มีโอกาสสูงที่เขาจะไม่ชดใช้ แต่เขาชดใช้ให้เราอะเขาชดใช้ค่ะประกันต้องชดใช้อยู่แล้วแต่ก็จะไปเรียกเก็บจากฝั่งคู่กรณีซึ่งก็เต็มตึงอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเราเราก็ไม่ต้องไปจี้เขามากก็เอาแค่ว่าในส่วนของเราที่เราได้รับความเสียเสียหายเท่าไหร่อย่างไรเขียนไปให้ครบ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณดาขาเราก็แบบเรื่องอะไรคะเพราะว่ารถคันนั้นที่ชนเป็นคู่กรณีตำรวจก็ชี้แล้วว่าเขาอะผิดและเขาก็มีทั้งพรบเขาก็มีทั้งประกันภาคสมัครใจเพราะฉะนั้นมัน cover อยู่แล้วค่ะอีสองแสนที่เราเรียกอะยังไงก็ประกันจ่าย ประเด็นคือเจ้าของรถที่เราเรียกกันว่ามนุษย์ป้าคนนั้นล่ะค่ะ เขาบอกว่ารถเป็นชื่อเขา อีตักตำรวจอะมายืมรถเขาไปขับเขาอนุญาตให้ใช้ได้แค่พรบเท่านั้น ประกันภาคสมัครใจสองบวกของเขาเขาไม่อนุญาตให้ใช้ ป้า ป้าบอกไม่ให้ใช้ประกันน่ะ ป้าไม่ได้เป็นคนขับ ตำรวจคนนั้นยืมรถป้าไป ป้าให้ใช้แค่พรบป้าไม่ให้ใช้ประกันป้า ป้าไม่ให้ใช้สองบวกของป้า ฮะเราก็อืม น้องเขาก็งง นะคะ เอฟ ซี คุณดาก็งงมีงี้ด้วยเหรอวะ แล้วยังไงคุยกันสองรอบแล้วไม่รู้เรื่องป้าไม่ให้ใช้ยังไงก็ไม่ให้ใช้ประกัน
ความคิดของป้าคืออะไร
ป้าคิดอะไรอยู่คะ
สงสัย
ป้า ป้าคิดอะไรอยู่คะป้าซื้อประกันค่ะแล้วคนจ่ายคือประกันค่ะ มันมีทางเดียวที่ไม่สามารถเรียกจากประกันได้คือกรณีที่ป้าต้องไปบอกประกันว่าป้าไม่ได้อนุญาตให้อีตำรวจนั้น ยืมรถไปตำรวจนั้นขโมยรถป้าทีเนี้ยประกันไม่คุ้มครองชัวร์ค่ะประกันยิ้มเลยค่ะ <laughs> ป้า ลองป้าพูดอย่างนั้นสิคะ ได้เรื่อง เพราะปัญหามันจะมาคือหนึ่ง เอฟ ซี ครูดาเขาเป็นฝ่ายถูกเขาสามารถเรียกร้องได้เมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องคุณป้าพูดไม่รู้เรื่อง คุณป้าจะโดนนะคะโดนอะไรรู้ไหมคะหนึ่ง เอฟ ซี ครูดาสามารถจ้างทนายฟ้องแพ่งได้ค่ะ แล้วเวลาฟ้องแพ่งฟ้องใครคะสามารถฟ้องคนขับ ก็คือตำรวจที่ชนแล้วหนีสามารถฟ้องประกันบริษัทประกันที่ไม่ยอมจ่ายและสามารถฟ้องเจ้าของรถตัวจริงนั่นก็คือคุณป้าค่ะ คุณป้าจะต้องร่วมชดใช้ด้วยนะคะเพราะคุณป้าเป็นเจ้าของรถคุณป้าอนุญาตให้เขาขับรถไปคุณป้าต้องรับผิดชอบด้วย เอาที่ไหนมาคิดคะคุณป้าฉันให้ใช้แต่พรบรถฉันนะประกันฉันไม่ให้เรียก หรือคุณป้าจะจ่ายตังเองแสดงว่าคุณป้าไม่เข้าใจกระบวนการของประกันคุณป้ากลัวคุณป้าจะจ่ายตังเหรอ คุณป้ามาฟังครูดานี่ โทรมาถามก็ได้คุณป้ากลัวอะไรคุณป้าทำประกันไว้ประกันจ่ายแทนคุณป้าค่ะ แล้วเขาเรียกเขาเรียกเท่าไหร่สองแสนกว่าวงเงินความคุ้มครองในส่วนของทรัพย์สินบุคคลภายนอกของสองบวกเอาเหอะขั้นต่ำมีหนึ่งล้านคุณป้าจะกลัวอะไร ฮะ ก็เขาไม่ได้ลงว่าเมาไง นี่ไงความไม่รู้ของคนมันทำให้เรื่องที่แบบเล็กๆมันกลายเป็นเรื่องใหญ่โต เรื่องที่แบบง่ายๆกลัวประวัติไม่ดีไม่ได้เกี่ยวค่ะสองบวกไม่ได้เกี่ยวกับประวัติดีหรือประวัติไม่ดีไม่ว่าสองบวกของบริษัทไหนไม่มีเบี้ยลดลงค่ะ นอกจากทำประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นหนึ่งหากคุณไม่เคลมหากคุณเป็นฝ่ายถูก เบี้ยประกันมันจะลดลงลดลงลดลงแต่ละปีถูกไหมคะแต่นี่สองบวก สองบวกคือเบี้ยประเภทที่เขาทำโปรโมชั่นมาแล้ว มันคือส่วนลด อยู่แล้วมันไม่ลดไปกว่านั้นแล้วค่ะจะปีถัดไปมันจะลดเพราะว่าไม่เกี่ยวไม่ลดไม่มีลด ชึบ
สงสารคนตัดด้วยฟังกันสักรอบไว้ตัดได้
ชึบ <laughs> นี่ไงก็ตัดได้แล้วเนี่ยเนี่ยตัดได้แล้ว action พับ ก็เลยแนะนำน้องเขาไปว่าน้องคะนัดป้าเขาอีกรอบนึง นัดป้าเขาอีกรอบนึงเลยค่ะแล้วไปคุยกันที่โรงพัก ถ้าป้ายังยืนยันคำเดิมว่าฉันให้เธอใช้แต่พรบนะฉันไม่ให้ใช้สองบวกโอ้ my god ป้า ในเมื่อพูดดีๆกันไม่รู้เรื่องป้าคะป้ารู้ไหมป้าทำประกันไว้เพื่ออะไร ป้าทำประกันไว้เพราะประกันจะจ่ายแทนป้าป้ารู้ไหมว่าวงเงินสองบวกนะมันมีความคุ้มครองในส่วนของจ่ายทรัพย์สินบุคคลภายนอกถึงหนึ่งล้านแล้วหนูหนูเรียกป้าไปเนี่ยยังไม่ถึงห้าแสนยังไม่ถึงครึ่งล้านด้วยซ้ำป้าแทบไม่ต้องจ่ายสักบาทหนึ่ง ให้ประกันจ่ายแต่ถ้าป้าโวยวายแบบนี้ประกันยิ้มเลยค่ะป้ารู้เรื่องไหมคะ ประกันยิ้มเลยค่ะแบบนี้ประกันก็ไม่อยากจ่ายอยู่แล้วค่ะ เอาสิป้าสู้สิ แล้วถ้าป้าทำแบบนี้ปุ๊บ ป้าจะไม่เจอหนูที่โรงพักแล้วค่ะเดี๋ยวไปขึ้นศาลทีเดียวเลยแล้วหนูฟ้องหนูไม่ได้ฟ้องแค่คนขับหนูไม่ได้ฟ้องแค่ประกันหนูฟ้องป้าด้วยค่ะและสิทธิ์ในการฟ้องแพ่งฟ้องได้สามป้ารู้เรื่องไหม ฟ้องใครได้บ้างหนึ่งคนขับสองประกันสามเจ้าของรถซึ่งป้าเป็นเจ้าของรถค่ะ ป้าอยากขึ้นศาลใช่ไหมคะได้ค่ะในเมื่อหนูเรียกร้องไปเท่านี้พูดดีๆคุณป้าไม่โอเค คุณป้าไม่รู้เหรอคะว่าประกันเราทำไว้เพื่ออะไรเพื่อคุ้มครองจ่ายแทนในกรณีที่มันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แหละค่ะคุณป้า ไม่ใช่เอาไว้ให้คุณป้าใช้สำหรับการเคลมการซ่อมรถตัวเองซะที่ไหน ป้าแล้วนี่มันรถชนรถเขาซ่อมรถป้าอยู่แล้วป้าคิดอะไร ป้าคะ ป้ารู้จักไหม TikTok ครูดาดารุณีป้ารู้จักไหมป้าไปฟัง ป้าป้าลองไปฟังดู นะหรือหนูให้เบอร์ครูดาไปเลยอะ แล้วป้าโทรไปถามครูดาดู นะป้าป้าจะได้เข้าใจก่อนที่จะขึ้นลงขึ้นศาลถ้าป้าอยากขึ้นศาลได้ค่ะและหนูบอกเลยนะคะว่ายอดสองแสนกว่าที่หนูเรียกถ้าขึ้นศาลมันมีค่าทนายแล้วถ้าป้าแพ้ขึ้นมาป้าต้องจ่ายค่าทนายให้หนู ไม่ใช่หนูเรียกร้องนะศาลบังคับด้วยและที่สำคัญหนูไม่เรียกสองแสน หนูเรียกหนักกว่านั้นแน่ป้าเอาไม่เอา แล้วหนูจะไม่พูดเยอะกับป้าแล้วนะคะป้าไปศึกษาดูแล้วป้าไปถามคนที่เขารู้เรื่องประกันดู ป้าเป็นไรคะ ป้าเป็นไรก่อน อืมป้า ปวดหัวแทนนะยุงก็กัดโอ๊ยตายแล้วร้อนก็ร้อนฝนก็จะตกเหงื่อก็แตก <laughs> คุณป้าก็ทำให้แบบเวียนหัวจังเลยโอ๊ยโอ๊ยคัน